สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วล่ะ เพราะว่าฝนตกชุกมากเลยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อก่อนแถบนี้มันจะเป็นไร่ยาสูบในช่วงหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเขาจะปลูกยาสูบกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยสิ่งที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดครับผม เขาปลูกข้าวโพดกันเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้จะเป็นจุดที่สวยที่สุดเป็นแหล่งผลิต ออกซิเจน <laughs> ออกซิเจน เวลาเข้ามาเราจะรู้สึกสบายเพราะอากาศมันดีแล้วก็ สดชื่นนะฮะที่เนี่ยที่อำเภอแม่สายเนี่ยนะครับ ไร่ข้าวโพดสุดลูกหูลูกตานะครับริมถนนพหลโยธิน วันนี้เราจะไปหาร้านกาแฟบนดอยตุงนะครับ กาแฟดอยตุงดื่มกันนะฮะตอนนี้ภูเขากำลังทำหน้าที่ปล่อยไอน้ำ <laughs> ละอองน้ำลอยขึ้นบนฟ้านะครับเพื่อจะได้เพื่อจะได้กลายเป็นก้อนเมฆไปเดี๋ยวขึ้นไปบนดอยตุงแล้วก็หาร้านกาแฟนั่งชิลๆอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเองกันครับ การเดินทางขึ้นดอยตุงในวันนี้เราจะขึ้นทางห้วยไข่นะฮะอำเภอแม่สายขึ้นทางหมู่ตำบลห้วยไข่นะครับผมห่างจากนี้ประมาณยี่สิบสองกิโลนะฮะเพื่อเราเพื่อที่เราจะเดินทางไปดอยตุงกันเส้นนี้จะเป็นถนนอีกเส้นที่โรแมนติกแล้วก็สวยงามนะครับเราจะไม่ผ่านดอยผาหมีแล้วก็ดอยผาฮีแต่จะเป็นเส้นที่มุ่งตรงแล้วก็ใกล้กว่าและที่สำคัญก็คือทางจะดีกว่านะฮะ อำเภอแม่ฟ้าหลวงสิบกิโลดอยตุงสิบเจ็ดทำไมเมื่อกี้นี้เขียนว่ายี่สิบสองนะฮะพอเลยมาหน่อยก็ สิบเจ็ดนะครับ พระตำหนักดอยตุงสิบห้า อ่ะเราจะขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีนะผมว่าเห็นไหมท้องฟ้าเปิดโล่งแล้วก็เป็นร่มไม้ ช่วงนี้ ต้นไม้ก็จะเขียวแล้วก็สดใสหน่อยเพราะฝนตกฝนแดดออกฝนตกแดดออกแบบสลับกันนะฮะ เราขี่มอเตอร์ไซค์กันเข้ามาในป่ากันเรียบร้อยนะฮะตรงนี้จะเป็นป่าหมดเลยจะเป็นทางขึ้นดอยตุงสายเก่านะครับมันมีอยู่สองสายสายใหม่กับสายเก่าสายเก่าก็จะลาดชันลาดชันแต่ว่าใกล้กว่า สายใหม่จะดีกว่าแต่ว่าไกลอ่านะฮะความยากง่ายมันต่างกันเป็นป่าหมดเลยนะครับที่เราเห็นนี่เป็นไร่ลิ้นจี่หรือก็ลำไย ของชาวบ้านแล้วก็ต้นไม้ใหญ่มาก เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ดอยตุงนะครับ ดอยตุงเส้นนี้ก็ขี่สบายหน่อยไม่เหมือนมาทางดอยผาหมีกับผาฮีเส้นนั้นจะชันแต่เส้นนี้จะสบายแล้วก็อันนั้นจะเป็นบ้านอาขาป่ากล้วยตรงนั้นเราจะผ่านตรงนู้นนะฮะไม่รู้จะได้เห็นหมอกไหม อันนี้จีนห่อบ้านห้วยไร่สามัคคี นะเป็นหมู่บ้านจีนห่อเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆนะฮะโอ้ต้นก้ามปูต้นนี้ใหญ่มาก ต้นก้ามปูแล้วก็ต้นหรือว่าต้นจามจุรีดูต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะฮะที่ทางขึ้นดอยตุงเสียงลมไม่รู้จะเข้ากล้องไหมนะฮะเพราะว่าลมบนดอยเนี่ย ค่อนข้างแรงไม่รู้มาจากไหน เนี่ยมัน มันไหลมันเข้ากล้องตลอดเลย ตอนนี้เราจอดมอเตอร์ไซค์แวะที่จุดชมวิวกมสิบสองทางขึ้นดอยตุงนะครับ เราวันนี้เราเวสป้ากันมา ตรงนั้นจะเป็นร้านค้าแต่ว่าปิดกันเยอะเลยนะครับ ปิดกันหมดละ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวคล้ายๆครึ่งทางก่อนของการขึ้นดอยตุงอ่ะ ก็จะเป็นจุดแวะ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมา มาถ่ายรูป แล้วก็มาดูวิวสวยๆ นะฮะ อันนี้จะเป็นที่ราบลุ่ม ในเขตอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ลาดลาดเอียงไปทางแม่น้ำโขง คือจังหวัดเชียงรายเนี่ยที่พื้นที่มันจะเอียงไปหาลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ทำให้แม่น้ำส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำโขง หมอกหรือควันไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น เป็นควันผสมหมอกด้วยนะฮะ เพราะว่าเขากำลังเผานากันเลย ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จรอบที่สอง เขาก็เริ่มเผากันเพื่อจะเตรียมหว่านกล้าเพาะปลูกในหน้าฝนเข้าพรรษาที่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ตอนนี้เราขี่มอไซค์มากันจนถึงดอยตุงแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเงียบมาก ไม่ไม่มีอะไรเลยดูตอนนี้เมื่อก่อนเป็นร้านค้านะฮะ ตอนนี้เขา อ่าเขาเรียกว่าปิดไม่มีคนเลย เดี๋ยวเราเอามอไซค์ไปจอดก่อน เอามอไซค์ไปจอดกันนะครับ ตอนนี้เราขี่มอไซค์มากันจนถึงดอยตุงแล้วนะครับผม เงียบเนาะ เสียงนก เสียงนกร้องแล้วก็บรรยากาศดีมาก มันครึ้มๆเหมือนฝนจะตกจริงๆแล้วมันไม่ตกนะครับ มันเป็นเมฆที่มันลอยขึ้นด้านบน ไปเดี๋ยวเราไปนั่งดื่มกาแฟกันชิลๆนะฮะ เดินกันมาเรื่อยๆนะครับ ที่บริเวณดอยตุง วันนี้เราก็ไม่ได้เข้าสวนแม่ฟ้าหลวงนะฮะ วันนี้เรามากินกาแฟอย่างเดียว ดอกหงอนไก่สวยนะเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย จะมีร้านต้นไม้ตรงนี้นะ ผมชอบมาซื้อร้านต้นไม้ตรงนี้แล้วก็ มาดื่มกาแฟ เราเดินมาจนถึงร้านกาแฟดอยตุงนะครับ นี่ร้านกาแฟในป่าดอยตุง อันนั้นจะไปเป็นพระตำหนักดอยตุงนะฮะ แล้วก็ ดูไม่มีคนเลยเราไปสั่งกาแฟกันดีกว่าครับ ตอนนี้ได้กาแฟเม็ดคาเดเมียปั่นมาเรียบร้อยนะครับ ผมว่าผมขึ้นมาที่นี่ผมจะชอบเมนูนี้ของเขาแหละ กาแฟปาเดเมียแล้วก็เมคคาเดเมียแล้วก็ปั่นนะครับ เมคคาเดเมียเขาขึ้นชื่อนะที่ดอยตุงอ่ะ แต่ว่าอันนี้ทำให้อ้วน <laughs> แต่มันก็อร่อย อืม อร่อยเดียว วิสครีมนะครับ ไม่มีคนเงียบ บรรยากาศดีอยู่บนดอย กาแฟในป่า อืม เดี๋ยวเม็ดคาเดเมียจะหล่นนะครับ เราเสียดาย กินเม็ดคาเดเมียก่อนแล้วกัน เสียดายไม่ได้เอาหนังสือมานั่งอ่านด้วย ถ้ามีหนังสือมานั่งอ่านก็ บรรยากาศมันดี มันเงียบดี นกร้อง ก็ดีก็เหมือนมาพักผ่อนกันนะครับ ผมชอบมาซื้อต้นไม้ร้านเนี่ย ร้านต้นไม้ดอยตุงนะครับ ต้นไม้เขาจะสวย นะฮะ โอเคนะ เราดื่มกาแฟกันเรียบร้อย อากาศบนดอยเย็นสบาย ผมชอบมากเลย มันไม่ร้อนเหมือนอยู่ข้างล่างนะครับ ชอบดอยสีเหลืองๆนี้มาก ตอนนี้เขาถัดจัดเป็นโซนสีเหลืองนะครับ เรากำลังเดินมาดูจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ภายในดอยตุง มันจะ เป็นดอย เฮ้ย มันแย่ด้วยกระปอม กระปอมครับผม กระปอมดอย กระปอย กระปอมดอยนะ อ่ะ กระปอม โอ้ ตัวใหญ่มาก กระปอมดอย อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ครับผม พลังงานแสงอาทิตย์ ตรงนั้นก็จะเป็นเทือกเขาอันสลับซับซ้อน ครับ เดี๋ยวเราจะลงจากดอยตุงกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ มีโอกาสมาเที่ยวเชียงราย อย่าลืมแวะมาดอยตุงนะครับ มากินกาแฟดอยตุง กาแฟอร่อยมาก ร้านกาแฟในป่านะครับ เรากำลังหันหน้าลงนะกับทางห้วยไค้ เส้นทางดอยดอยตุงสายเก่านะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยในช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ